นี่ ฉันจะบอกอะไรแกให้นะ ตั้งแต่ฉันแต่งงานอยู่กินกับพี่ขวัญมา
สารพี
ชีวิตของฉัน
โอ้ย
ไม่เคยมีความสุขเลย
อย่าทำแบบนี้ลูก
มันเป็นเพราะแก มีแกอยู่ในบ้าน ฉันถามหน่อยเถอะ อยู่มาขนาดนี้แล้ว ตาก็ตาบอด
สารพี
หูก็ไม่ค่อยจะได้ยิน ไม่คิดที่จะตายบ้างเหรอ ฮะนี่ ฉันจะแนะนำให้นะ ตอนที่แกออกไปขอทานนะเดินข้างถนน เลือกเลยจะเลือกเอาคันไหนมึงกระโดดไปกลางถนนให้รถชนให้ตายไปเลย
สารพี
และถ้านะ ถ้ากลัวว่าศพจะไม่สวย นี่ เอาผ้าขาวม้า ไปมัดที่คือกลางบ้าน ถ้ามัดเองไม่ได้เดี๋ยวฉันสารพีจะมัดให้แกเอง
สารพี
และถ้ากลัวศพของแกน่ะมันจะเขียวมันจะช้ำกลัวมันจะทรมานใช่ไหมแม่ โน่น ห้องน้ำ ฉันแนะนำเลยเอาน้ำยาล้างห้องน้ำกรอกปากแล้วก็ตายไปเลย
สารพี อย่าทำแบบนี้เลยลูก แม่น่ะรักแกเหมือนลูกสาวคนหนึ่ง
ทุย
เปรียบเสมือนลูกสาวในใจของแม่คนหนึ่ง
อีขยะแขยง จะอ้วก
ถึงแม้ว่าแม่จะตาบอด แต่แม่ก็รักแม่ไม่เคยทำลายแก ไม่ว่าด้วยคำพูด แม่ก็ไม่เคยพูดให้แกน้อยเนื้อต่ำใจเลยไม่สักคำเดียว
ดูแกมันลำพึงลำพันสิแม่ ทำไม
ทำไมถึงไม่รักแม่
อยากจะให้ฉันอิสาและพีรักอย่างนั้นเหรอ
สารพี
งั้นฉันขออะไรแกอย่างสิ งั้นแกก็ตาย ตายออกมาจากโลกนี้ซะตาย
แม่แม่จ๋าเมียจ๋าสารพี แม่ แม่
ไม่เป็นอะไรเนี่ย
เมียจ๋าแม่เป็นอะไรเมีย
พี่ขวัญโอ๊ยตายแล้วดีนะเนี่ยพี่ขวัญมาทันเวลาพอดีเลย
ขวัญ ขวัญมาแล้วเหรอลูกขวัญขวัญกลับมาแล้วเหรอลูก
ขวัญกลับมาแล้วแม่ ขวัญกลับมาแล้วโถโถแม่ขวัญเอ้ยขวัญมา
ขวัญ
พี่ขวัญ ดีนะ ที่พี่นะเข้ามาเห็นฉันตอนฉันพยุงแม่พี่พอดี แม่พี่ ลงจากบนบ้านนะสิคนแก่ตาซ้ำตายังบอดลงมาใช่ไหมแม่ คำนู่นคำนี้ไม่เจอมันก็สะดุดขาตัวเองล้ม
โถโถ
ดี นะฉันมาประคองไว้ทันนะพี่
โถแม่คุณพี่ขอบใจเธอมากนะ ที่ช่วยดูแลแม่แทนพี่ ถ้าหากว่าไม่มีเธอเนี่ย แม่เนี่ยก็คงจะเป็นหนักกว่านี้
ค่ะ
นี่แม่
เมียมานะ
ขวัญ
ขวัญบอกแม่แล้วใช่ไหม ว่าจะทำอะไรเนี่ยให้ระมัดระวัง เพราะแม่เนี่ยอายุมากแล้ว กระดูกกระเดี่ยวเนี่ยก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ แม่ แม่หิวข้าวแม่ก็บอกเมียผมสิ แม่จะทำอะไรเนี่ยแม่ก็บอกสารพี
พี่ขวัญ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 
จ๋าเมียจ๋า
ฉันสารพีคนเนี้ย มีเรื่องหนักอกหนักใจ จะบอกพี่
โอ้โห
แต่เมียก็กลัว กลัวถ้าเมียพูดออกไปอ่ะ พี่กับแม่พี่น่ะจะมีปัญหากัน ฉันไม่อยากจะเป็นคนกลางไม่อยากจะเป็นตัวปัญหา จะพูดดีไหมแม่ พูดดีหรือเปล่า
นี่แม่คุณ เมียจ๋าเมียพี่ เขานี่ได้บอกเอาไว้ว่าถ้าหากว่ามีปัญหาอะไรเนี่ยอยู่ภายในบ้านให้หยิบยกปัญหานั้นเนี่ยมาพูดคุยกันในครอบครัวเราจะได้แก้ปัญหาตรงจุดปัญหาเหล่านั้นนี่มันจะได้หมดไปมีอะไรครับอกครับใจเนี่ยบอกพี่มาสิ
ได้สิจ๊ะ ฉันมีปัญหาเยอะแยะมากมายกับแม่พี่ นี่ที่ฉันพูดนี่ฉันกำลังจะพูดฉันไม่ได้ใส่ร้ายไม่ได้ใส่ความแม่พี่นะ นี่ฉันฉันสารพี ตั้งแต่ฉันแต่งงานมาอยู่กินกับพี่ ฉันก็รักแม่พี่นะ เหมือนแม่ที่แท้จริงของตัวเอง ฉันตื่นมาทำกับข้าวให้แม่พี่กิน แต่แม่ของพี่นะสิ ไม่รู้ว่าจงเกลียดจงชังอะไรฉันสารพีนักหนา ฉันเดินเอาข้าวมาให้แม่ บางครั้งแม่ก็ปัดข้าวทิ้งมั่ง บางครั้งแม่ก็พูดแม่ก็ด่าแม่ก็ว่าฉัน บ่นว่ากับข้าวของฉันเนี่ยเค็มมั่งหวานมั่งไม่ถูกปาก
โอ้โอ้แม่คุณ พี่ขอโทษนะที่ทำให้เธอนี่ลำบากใจ เออเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรื่องนี้เนี่ยพี่จะคุยกับแม่เอง
จัดการให้ฉันด้วยนะ
จะเมียจ๋าเดี๋ยวรอพี่อยู่ตรงนั้นนะ
ค่ะ ใส่ร้ายแม่งเลยแม่
แม่
สารพี
เก่งน่าจะตายฮะ
ขวัญ
ขวัญอยู่นี่แม่ขวัญอยู่นี่
ขวัญ ขวัญ ขวัญ
แม่
ขวัญลูก เมื่อสักครู่ <coughs> ที่สารพีพูดมา
มาดูใกล้ๆขนาดนี้
มันไม่ใช่ความจริงเลย ไม่ใช่เรื่องจริงเลยนะขวัญ
แม่ แม่พูดอย่างนี้ได้ยังไงอะคะ ถ้าแม่พูดอย่างเงี้ย
โอ้
แล้วคนอื่นนะเขาจะมองฉันสารพียังไง
โอ้
ที่ฉันพูดทุกสิ่งทุกอย่างไปเมื่อกี้ เขาก็มองว่าฉันสารพีน่ะเป็นคนตอแหล นะสิ
โอ้เมียจ๋าใจเย็นๆจ้า
ใช่ไหมแม่ อุ้ยเด็กอีกแล้ว
นี่แม่ แม่เนี่ย แม่อย่าเป็นคนแบบนี้สิแม่ ไหนแม่บอกว่ารักขวัญไง ถ้าแม่รักขวัญเนี่ยแม่ก็ต้องรักเมียของขวัญด้วย
ใช่ค่ะ
ขวัญ เจ้าขวัญต้องเชื่อแม่ว่าแม่ไม่ได้ทำจริงๆ
ใช่ว่าขวัญคนนี้เนี่ยจะไม่เชื่อแม่ แต่เรื่องแบบนี้เนี่ยเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่เกิดขึ้นแค่ครั้งแรกแล้วก็ครั้งเดียวครั้งนี้
พี่ขวัญ ดูแม่พี่พูดสิ ปฏิเสธทุกสิ่งทุกอย่างทำไมคำพูดของฉันนี่มันไม่มีน้ำหนักเลยใช่ไหมพี่จะเชื่อแม่พี่หรือพี่จะเชื่อฉัน
โอ้เมียจ๋าใจเย็น
ฉันเชื่อแม่พี่น่ะอยู่กับแม่พี่ไปเลยฉันจะไปหาผัวใหม่
โอ้ยเมียจ๋า โอ้ยเมียจ๋าแม่คุณโอ้ยแม่คุณแม่คุณเอ้ยเมียจ๋าเอ้ย โอ้แม่คุณแม่คนดี อย่าเดินหนีพี่แบบนี้สิมันไม่ดีนะพี่ใจหายรู้ไหมโอ้ยเดี๋ยวก่อนแม่คุณติดแป้ง
ชื่นใจ
โอ้ใจเย็นๆนะเดี๋ยวพี่จัดการให้นะ
ฮะ
เออ แม่แกว่าอะไรอะ
พี่ขวัญ จะให้พูดไหมล่ะ
ฟังลาวไม่ค่อยเป็นซะด้วยอีสานไม่ค่อยได้เลย
หนูฟังทันเมื่อกี้
แม่เขาว่าอะไร
แม่เขาบอกว่า ถ้าจับไปแล้วมัด และถ้าเกิดใคร
โอ้โหเข้าใจแล้วเมียจ๋าไม่ต้อง <laughs> แม่ เรื่องนี้เนี่ยขวัญไม่รู้หรอกนะว่าใครเป็นคนผิดใครเป็นคนถูก แต่แม่รู้ไหม
ขวัญต้องเชื่อแม่นะลูก
ว่าสารพีเนี่ย เขาคอยดูแลแม่ทุกวัน เขาเนี่ยเป็นเมียของผม เขาเนี่ยเปรียบเสมือนลูกอีกคนหนึ่งของแม่ มันไม่มีหรอกนะลูกสะใภ้ที่ดูแลแม่ดีขนาดนี้ หาได้กันที่ไหน คนดีๆแบบนี้เนี่ย ทุกวันนี้นี่มันหายากแม่รู้ไหม ที่คอยมาดูแลแม่ที่มี แม่ที่พิการทางสายตาตาบอดแบบแม่เนี่ย
ขวัญ แต่แม่พูดความจริง แม่ไม่เคยทำให้ สารพี ลอยเนื้อต่ำใจเลยแม้สักครั้งเดียว
แม่ แม่ฟังผมนะ ขวัญเนี่ยไม่รู้หรอกว่าใครคนผิดคนถูก แต่ขวัญรู้ว่าเมียของขวัญเนี่ย เขาเนี่ยทำหน้าที่ของเขานี่ดีที่สุดแล้ว วันนี้เนี่ยขวัญนี่อยากให้แม่เนี่ยขอโทษเขา
ขวัญ
เขาจะได้มีกำลังใจ หาข้าวหาน้ำหายาให้แม่กิน แม่ ขอโทษเมียผมซะ
ขวัญ
มันจะดีเหรอคะ ให้แม่ผมขอโทษลูกสะใภ้มันจะดีเหรอ
ถ้ามันเป็นสิ่งที่เจ้าสบายใจ แม่ก็จะยอมทำลูก สารพี
ฉันอยู่นี่แม่
แม่ขอโทษนะลูกนะ ยกโทษให้แม่ด้วยอย่าได้โกรธ อย่าได้เกลียด ไอ้ขวัญมาเลย
อยากให้ฉันยกโทษ
ยกโทษให้มันด้วยแม่ยกโทษให้แม่ด้วยนะ
อยากให้ฉันยกโทษก็กราบตีนฉันสิกราบตีนฉันบอกให้กราบตีนกราบตีนฉันสิ
แม่ สารพี
จากความไม่พอใจสารพี จึงยกตีนนั้นถีบผู้เป็นแม่
นี่เมียจ๋า
ผัวของตัวเอง
มันจะมากเกินไปไหม
ทำไม พี่ขวัญพี่ขวัญดุพี่ขวัญด่าว่าฉันเหรอ
เออไม่ใช่อย่างนั้นนะเมียจ๋า เออ พี่ขอโทษ พี่ขอโทษแล้วกันที่พี่ขึ้นเสียงใส่ เออ
พี่ขวัญ ไม่ต้องมาขอโทษฉันเลย คนที่ต้องขอโทษฉันก็คือแม่ของพี่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่พี่ทำนะ ไหน แค่กราบเท้าขอโทษฉันแค่นี้ยังทำไม่ได้เลย ที่ฉันทำไปนะ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลย มันเป็นแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆแค่ถีบแม่ผัวแค่นั้นเอง
นี่เมียจ๋าแม่ก็ขอโทษเธอแล้วไง
ขอโทษ จะขอโทษฉันกี่ร้อยครั้งมันก็ไม่หาย ถ้าพี่อยากให้ฉันสาแล้วพี่หายโกรธ จัดการแม่พี่ซะ ฉันขอให้ครั้งนี้มันเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้าย ถ้าเกิดว่ามีครั้งหน้าอีก ฉันสาแล้วพี่นะ จะไปมีผัวใหม่คอยดู
เมียจ๋าเมียจ๋าเดี๋ยวพี่จัดการให้นะแม่คุณดูสิแม่งอนจนตูดงอนเชียว ดูสิ หาไม่ได้อีกแล้วแม่แถวนี้ไม่มีหรอก
ขวัญ
แม่
ขวัญต้องเชื่อแม่ ว่าสิ่งที่แม่ แม่ไม่ได้ทำอะไรสารพีน้อยเนื้อต่ำใจเลยนะลูก แม่รักขวัญที่สุด ขวัญคือแก้วตาดวงใจของแม่ แม่ยอมได้ทุกอย่างยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ขวัญและเมียสบายใจ
แม่
ขวัญ
แกบอกว่าแกเนี่ยยอมทำทุกอย่างเพื่อฉัน แล้วทำไมเรื่องนี้เนี่ยมันยังเกิดขึ้นอยู่ภายในบ้านอีกแม่ แม่ ลำพังขวัญออกไปทำงานนอกบ้านเนี่ยก็เหนื่อยมากพอ ทำไมขวัญกลับมาบ้านเนี่ย มันต้องมีความลำบากใจเพิ่มขึ้นด้วย แม่คิดว่าฉันสบายใจเหรอ ที่เมียฉันกับแม่เนี่ยต้องมาเป็นแบบนี้ ทำไมกันล่ะแม่ หรือว่าสารพีเนี่ย เขาแย่งความรักจากฉันเนี่ยไปจากแม่ แม่ถึงไม่ชอบเขา
ไม่นะลูก ไม่นะลูกขวัญ ไม่
แม่ แม่ก็รู้ ว่าครอบครัวของเราเนี่ย เป็นครอบครัวที่มีฐานะยากจนหาเช้ากินค่ำไปวันๆกับข้าวกับปลาที่หามาได้เนี่ย มันไม่ใช่ง่ายๆนะแม่ มีอะไรแม่ก็กินไปสิ จะบ่นทำไมว่าเปรี้ยวว่าเค็มว่าหวาน แม่ แม่แก่แล้วนะ มีหนำซ้ำเนี่ยแม่ตาบอด แม่รู้หรือเปล่าว่าแม่เนี่ยเป็นภาระ แม่เป็นภาระให้ฉันและก็เมีย
ทำไมลูกพูดแบบนี้
แม่ คนที่อายุเยอะเนี่ย คนแก่ ขอให้ทำตัวนี่ให้เด็กมันเอาเยี่ยงเอาอย่าง ไม่ใช่ทำตัวเหมือนเด็ก ให้เด็กมันต่อว่าแบบนี้แม่ไม่อายตัวเองเหรอ แม่ เรื่องนี้เนี่ยมันเกิดหลายครั้งหลายครา แม่โตแล้วแม่ก็น่าจะรู้ ว่าอะไรที่มันเกิดซ้ำๆเนี่ยมันเป็นการน่ารำคาญน่าเบื่อ
ขวัญ
ขวัญขอแหละ ถ้ารักฉันไอ้ขวัญ ก็เชื่อคำที่ไอ้ขวัญนี่บอก หยุดทำตัวเป็นภาระให้ฉันได้แล้วแม่ ช่วยทำตัวให้เป็นประโยชน์ เอาละ แกบอกว่าแกไม่สบายใช่ไหมแม่ ยาฉันซื้อมาแล้ว กับข้าวฉันก็มีอยู่ในตู้กับข้าวที่แกเคยไปกิน หิวอะไรอยากกินอะไรก็ไปกินเอาเองอยู่ในตู้ ฉันจะไปหาเมียแล้วแม่
ขวัญอย่าทิ้งแม่ไปลูก
เอ๊ะแม่ฉันจะไปหาเมีย
ขวัญ ขวัญอย่าทิ้งแม่
แม่ฉันจะไปหาสารพีแม่
ขวัญอย่าทิ้งแม่ไปลูก
ปล่อยฉันโถไว้
ความไม่พอใจให้กับเจ้าขวัญ
ขวัญ
รักเมียยิ่งกว่าแม่แย่